สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเที่ยงของวันที่สามสิบเนาะมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ชมนะครับ เกษตรผสมผสานของผมนะครับที่ผมได้ปลูกไว้ ตลอดบ่อนเฮ็ดงานนะครับเฮามาเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับสระน้ำน้อยๆนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิล นะครับ เลี้ยงปลาสบายนะครับ นี่ครับ ก็หลายอยู่ครับพอได้กินอยู่พี่น้อง นะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศผักก่อนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นฟักทองนะครับฟักทองซื้อมาจากตลาดนี่แหละครับลอง เพาะเบิ่งแล้วก็เกิดนะครับปลูกไป ปลูกไปสิบหลุมเนาะพี่น้องเนาะ สิบหลุม ในแปลงผักผมก็สิประกอบไปด้วยนะครับนี่ครับ ผักชนิดแรกเลยก็คือฟักทองนะพี่น้อง นี่ฟักทองบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิเฮ็ดแบบปลอดสารพิษรดน้ำรดน้ำแล้วก็สิใส่พวก เศษใบไม้อิหยังแทนไป นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะงาม นะครับ นะครับ บัดตัวนี้ก็เป็นข่านะครับข่าแดงนะครับข่าแดงกำลังขึ้นนะครับปลูกปลูกสลับกันกับตะไคร้ ข่าแดงนะครับ ครับ กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ก็มีบักฮุงฮอลแลนด์นั่นนะครับ บักฮุงผมเพาะไว้นะครับกำลังขึ้นแล้วสิเอาไปขยายใส่ อันนี้นำนะครับ ใส่ถุงดำเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ผมบานสิได้กินอยู่นะพี่น้องเนาะ ในเบิ่งนะครับงามอีหลีนะครับ ครับเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องครับหอมเปรย์ก็ปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ผักชีใบเลื่อยก็ปลูกอยู่นะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับต้นงามๆนะครับ ที่แน่ๆยอดจังได้ก็ได้กินนะครับหน่วยลุ้นกันต่อไปนะครับ ต้นงามนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลุมเด้อพี่น้องเด้อ อาซิทีแน่นะครับ สิบหลุมนะครับ มาเนี้ยฟังนี่มาเป็นบักทั่วนะครับบักทั่วข้าง นี่พี่น้องบักทั่วผมใส่หลุมละสามต้นนะครับ หนึ่ง นี่ครับหลุมละสามต้นที่ผมใส่นะครับกำลังแตก บางบางต้นก็เกิดสองหลุมนะครับบางต้นก็เกิดสามนะครับ แต่แต่เม็ดมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากก็ขึ้นแหละครับ กำลังแตกแตกน้ำก่อนครับ รดน้ำซุมื้อนะครับเสาแรง นี่พี่น้อง นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เสาแรงนะครับ ผมรดน้ำซุมื้อนะครับ ผมใส่สามเม็ดได้พี่น้องบางต้นมันก็เกิดเม็ดหนึ่ง มันเม็ดอันอาจสิบ่บ่บ่เขาเอิ้นว่าบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะแต่เสา นี่ครับสามต้นก็มีต้นหนึ่งก็มีสองต้นก็มีนะครับ เอาเป็นว่าแต่ว่าเกิดทุกหลุมนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดหลุมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้านับบ่ผิดนะครับ นี่ครับเป็นรูปตัว L เลยนะครับผมเฮ็ดไว้นะ สุดพุ่นนะครับ อีกจัก ประมาณจัก วันที่ห้าที่หกนี่ผมสิเฮ็ดข้างใส่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดข้างใส่เพราะว่า มันอาจสิเอาไว้มันเลื่อยนะครับแต่ตอนนี้ให้ให้ให้ต้นมันแข็งก่อนนะครับก็งามอยู่นะพี่น้องเนาะบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับ นะครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่าเกษตรพอเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้างๆบ่อนเฮ็ดงานนะเฮ็ดเล่นๆนะพี่น้องบ่ได้คิดหยังหลายนะครับเฮาบ่ เฮาลงทุนแต่ผลผลิตมันมา บักถั่วข้างเฮาไปขอเขามานะครับแต่แต่บักอึนี่ซื้ออยู่นะครับ พี่น้อง ข้างๆก็มีเบิดแล้วครับ ผักคะเดี๋ยวสิเอาไปขยายเด้อพี่น้องเด้อผักคะ ผักคะก็งามอยู่นะครับตัวนี้ก็ใบมะตูมนะครับ แจกุหลาบตัวนี้ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กนี่ครับขี้เหล็กนี่ครับ ขี้เหล็กมีเบิดแล้วพี่น้อง ก็ เอาบรรยากาศนะเล็กๆน้อยๆให้พี่น้อง บ้านเฮาผู้ที่คิดอยากเอาไปเฮ็ดเล่นๆใบข้างๆบ้านนะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้อิหยังแบบนี้เนาะครับ ก็มีอยู่นะพี่น้องบรรยากาศนี่ ต้นนี้ผมปลูกไว้แต่ปีที่แล้วนะครับ ไอ้ ดอกแคนะครับ ผมก็สิ สิถอนหน่อยนะครับให้มันขึ้นมาถอนสิเก็บแล้วนะครับ ใบบักตูมกินกับลาบกับก้อยก็งามนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็จบบรรยากาศนะครับ พาชมเกษตร ผสมผสาน ของผมนะครับข้างที่ทำงานไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ